เส้นทางนี้มีความกว้างที่ 4 เมตรนะครับ รถยนต์ไม่สามารถสวนทางกันได้นะฮะ ยกเว้นมีไหล่ทางดินนะครับ ที่มีความกว้างออกไปอีกนะฮะ ก็จะต้องใช้วิธีการหลบเลี่ยงกันเอานะฮะ ก็จะมีเหตุการณ์ที่เสียหลักอย่างนี้เลยนะครับ คลิปนี้ผมจะอธิบายถึงกรณีที่รถล้มนะฮะ เนื่องจากว่าเส้นทางสันหลังมังกรภูทับเบิกนะครับ แยกที่จะขึ้นเนี่ยจะมีอยู่ทั้งหมด 2 เส้นทางนะครับ ขึ้น ฝั่ง ภูทับเบิกนะฮะ แล้วก็ขึ้นไปที่แยกด่านดูนะครับ ก่อนที่จะถึงกกกระบากนะครับ ก็สามารถที่จะขับอ้อมได้เนาะ แต่ว่าเส้นทางเนี่ยนะครับเป็นเส้นทางคอนกรีตสร้างขึ้นใหม่นะฮะ โดยทีมงานทหารนะฮะ ทหารสร้างให้นะฮะ ความกว้างจะอยู่ที่ 4 เมตรนะครับ 4 เมตรก็คือรถจะไม่สามารถสวนทางกันได้นะฮะ ก็จะเป็นกรณีที่แบบถ้าเป็นรถใหญ่นะครับ ก็จะต้องจอดหลบให้กัน เพื่อที่จะให้ทางในการที่จะให้รถแต่ละฝั่งเนี่ยเคลื่อนตัวได้นะครับ เพราะว่าขนาดของถนนเนี่ยมีความกว้างแค่ 4 เมตรนะฮะ ถ้าเป็น 6 เมตรนี่ก็จะดีทีเดียวนะครับ แต่บรรยากาศนั้นรับรองว่าสวยงามทีเดียวนะฮะ กรณีอย่างนี้ก็เลย รถผมที่เสียหลักล้มนะครับ ก็คือบอกเลยว่าเกิดจากกรณีที่เราเปลี่ยนเกียร์รถกระทันหันนะครับ เนื่องจากว่าปกติเราคิดว่ารถเนี่ยสามารถขึ้นได้นะกำลังเพราะว่าเคยใส่เกียร์ ปกติก็คือขึ้นได้ เราจะไม่เปลี่ยนเกียร์ระหว่างโค้งนะครับ เพราะว่ารถเนี่ยหนักขึ้นนะ จากน้ำหนักที่ชั่งดูนะฮะผมทดสอบชั่งกิโลดูแล้วนะครับ รวม เบ็ดเสร็จแล้วนะฮะก็คือทั้งคนและรถเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 400 กิโลนะครับโช้คเดิมนะ ทีนี้พอเปลี่ยนเกียร์ปุ๊บเนี่ยนะครับถ้าจังหวะเรา คุมคันเร่งไม่ได้นะฮะล้อยกแล้วก็ล้ม ลงไปข้างทางนะครับ ก็คือพยายามล้มในจุดที่มันปลอดภัยที่สุดนะเพราะว่ามันเสียหลักไปแล้วนะครับนะเพราะว่ารถไม่สามารถสวนทางได้เลยนะครับ แนะนำใครที่จะเดินทางไป ภูทับเบิกไปนาสะอุ้งนะครับแล้วไปลงฝั่งกกกระบากไปด่านซ้ายเนี่ยนะครับ แนะนำเลยว่า ให้เดินทางขึ้น ฝั่งภูทับเบิก ลงฝั่งกกกระบากนะครับ ไปฝั่งอีกฝั่งหนึ่งของนาสะอุ้งนะฮะ รถเนี่ยจะเหมือนเป็นทางวันเวก็ว่าได้นะฮะแต่ว่าถ้าเป็นจักรยานยนต์เนี่ยถ้าสวนกันเนี่ยก็พอได้อยู่ฮะแต่ว่ามันจะ แบบชิดชิดชิดเลยนะครับ เกือบจะเบียดกันเลยล่ะนะครับ ก็คือจะระแวงนิดนึงอย่างจุดที่ผมล้มเนี่ยมันจะมีเศษปูนที่เป็นก้อนๆอยู่ตรงถนนนะครับ ตรงโค้งเป็นโค้งทางชันนะครับ โค้งต่อเนื่องเป็นรูปตัวเอสก็ว่าได้นะ คือเป็นโค้งตลอดแล้วก็ เป็นทางชันนะฮะก็จะเห็นว่ามีเสียหลักเนาะเสียหลักนิดนึงแล้วก็กำลังรถไม่ไหวนะครับ เพราะว่ามันขึ้นเนินต่อเนื่อง ผมไม่ได้เปลี่ยนเกียร์มาตั้งแต่แรกนะฮะพอมาสับเกียร์ระหว่างโค้งเนี่ยแล้วคุมคันเร่งไม่ได้นะฮะรถก็ยกล้อแล้วก็ล้มอย่างที่เห็นนะครับ ไม่ใช่ล้มแปะนะ ล้มแรงเลยนะครับ แต่ว่ามีถุงลมนะฮะเป็นกระเป๋านะฮะกระเป๋านิรภัยสามารถปั๊มลมเข้าไปได้ของโลโบนะฮะคือสามารถที่จะปั๊มลมลงไปแล้วพอเวลาล้มเนี่ยกระเป๋าเนี่ยจะกระแทกกับ พื้นก่อนนะครับแฮนด์นี่จะไม่แตะเลยนะครับถึงแตะก็จะแตะเบาเพราะว่ากระเป๋าจะโดนพื้นก่อนนะครับส่วนช่วงหลังเนี่ยจะเป็นปี๊บนะครับ เฉพาะปี๊บนี่ผมชั่งดูแล้วนะครับก็รวมๆกับคนซ้อนนะฮะด้านหลังก็จะประมาณ110กว่ากิโล112กิโลเกือบ120กิโลนะฮะเบ็ดเสร็จนะก็เลยอาจจะถ่วงนะครับรวมเบ็ดเสร็จแล้วคนนั่งกับรถนี่แบกที่โช้คเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ400กิโลนะครับเป็นทางที่ ถามว่าไปง่ายไหมก็ง่ายนะครับนะฮะแต่ว่าให้ขึ้นฝั่งทับเบิกแล้วลงอีกฝั่งนะฮะแต่ถ้าเป็นจักรยานยนต์นี่ก็ขึ้นฝั่งไหนก็ได้หมดเลยนะครับเส้นทางก็คือถ้าเราจะชมบรรยากาศก็ขับชิวๆได้เลยนะครับใครที่จะไปเนาะช่วงนี้บรรยากาศดีมากนะฮะแต่ผมก็ประสบภัยเรียบร้อยนะครับพายุลมเข้ามาพอดีนะครับวันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งประสบการณ์นะครับนะฮะตอนเช้าประสบอุบัติเหตุนะครับตอนเย็นก็ประสบภัยนะฮะลมพัดอย่างกระโชกอย่างแรงนะฮะ แล้วตอนช่วงเช้านี่ก็คือหมอกจัดเลยนะครับเป็นอีกหนึ่งเส้นทางที่ได้สัมผัสบรรยากาศจริงๆจังๆนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปด้วยนะครับ